สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชัน EP 86 ค่ะ
จ้า
ด่านเจิ้นหนาน โดนกรีนบุก คืออสูร
จะเป็นอย่างไร
นะคะ ก็ต้องไปลุ้นกัน
ได้พักก็แตกอีกแล้ว
จริง ไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วเรายังมีปุ่ม Super Thanks นะครับ ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วย ไปดูกันเลย ขอบคุณ WeTV ครับ
ครับ เรือบินออกเดินทาง
魔族这次还真是来势汹汹，我还从没见过发动所有猎魔团参战的阵仗呢。
确实罕见，据说猎魔塔只有在重大危机时刻才会发布这种强制战争的。
也不知道镇南关现在怎么样。飞艇即将抵达战场，战况紧急。3天前，魔族发起了对镇南关的全面战争，一口气出动了12位魔神。
什么？12位魔神？魔族近千年来都未发起过如此大规模的战争，他们到底想干什么？
พันปี
那就调集军队踏平镇南关。
เออ
那镇南关呢？现在情况如何？
放心，虽然这次魔族的行动突然，但一位潜伏在魔族中的神秘强者早就将消息传了出来。联盟提前在镇南关中埋伏了大量高手。
什么神秘强者这么厉害？
凭借着信息差的优势，联盟一口气将所有魔神和8阶以上的魔族全都困在了镇南关的超级位点大阵——天锁镇南城。
嘿嘿，没想到还能有幸看到我们治疗店压箱底的绝招。这阵仗，那些魔神还不得被困得死死的？
这次说不定
ขังเขาได้จริงไหม
能把这12个魔神全都干掉。哪有那么简单？12个魔神的威力可不能小觑。现在镇南关所有8阶以上的强者也全都在天锁镇南里支撑大阵，力求能多杀几位魔神。而剩余7阶及以下的所有魔族都分散在镇南关的地面战场里，但他们数量实在太多，只靠镇南关的守军难以应付。所以，这也就是你们此行的任务目标。
โอ้ยจะไม่ให้ไปถึงดีๆเลยมั้ง พระเอกเรา
จริง
ตกอีกแล้ว
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
ยานล่วงยานหล่นกันตลอด
战况不容乐观啊！还没到镇南关，怎么就有这么多魔族？
โอ้ ว้าย
现在地面战场最强的魔族也只有7阶，你们的任务只有一个，就是将所有打倒来犯的魔族
เอาตีนถีบมันไปเลยค่ะ
ยากตรงนี้แหละค่ะ
永远留在镇南关。
到达战场前，尽量多清理一些空中的飞魔。团长放心，我来给大家做辅助。
荒月，漂浮术。
我先跳，你们快跟上！
ว้าว เขาเท่ใช่ปะ
亲爱的治疗点。
แต่ละคนลงแบบธรรมดาไม่ได้
จริง
พูดมากพูดมาก
โอ้
โอ้โหมาสามตัวพร้อมกันเลย โอ้ ว้าย
โอ้มาแล้ว
เหมือนเขาตามองเห็นแล้วว่า
เอาตาดีแล้วปะ
โอ้
นี่ไง
ย ภาษา
โอ้โหที่นั่นฟื้นตัวเร็วจริง
ฉากหวานฉากหวานไม่
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ เอาแล้วมึง
มีปีกอลังมาก
พร้อมแล้วครับ มาช่วยที่รักของเราแล้ว
หอคอย นิรันดร์นี่คือเวอร์มาก
เจ๋งมาก
โห
แต่ตัวขาดครึ่งเลยอะ
โห ปังมาก คู่กันคู่กัน
เออมันต้องไปด้วยกันเนี่ย
อ้าว
อ้าวหนีไปแล้วเหรอ
หนีไปแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปไหนกันล่ะ ไม่ได้หนีหรอกจ้าตามมาแล้วจ้ามึงต้องตายจ้า สลายเป็นปุ๋ยเลย อุ้ยแค่โดนแสงก็คือเป็นปุ๋ยเลย อุ้ยนี่พี่หูปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ คิดถึงพี่หู
กูจำทุกคนเป็นพี่หูไม่ได้ ลืมหน้าพี่หูไปแล้วอะ
อุ้ย วูส
โอ้
ว้าว ต้องเป็นใครสักคนหนึ่งในตำนานหรือเปล่าของแบบ
อืม
อัศวินผู้พิทักษ์ ว้าว
แล้ว มาจากแคนาดานะเมื่อกี้ใบ
有点意思。
เขาแบบพอมีคู่แล้วมันแบบส่งเสริมกันดีเนาะ
แบบ ผนึกกำลัง
镇南关里魔族太多，而且每个方向都有魔族的进攻。我们先分头行动，护送居民到安全区。
แล้วทำคนธรรมดามันจะไปสู้ได้ไง
เออ
北边和西边魔族较多，王圆圆、司马仙，你们负责清剿这两边的魔族。
放心，有我在，必不可能让你们出事。
南边魔族相对较少，林心、陈婴儿，你们负责清理一下，有情况随时叫我们。
อ๋อศูนย์วิ่งหนี
安宇，你带着邪焰和皓月去东边，清剿安全区周围的魔族。至于我和彩儿，负责解决中心区的魔族。
พระเอกก็เกือบจะบรรลุ6แล้วนะแต่ยัง
จริง
5แบบคอขวดเขาอะ
清剿完毕了，彩儿，往集合点去吧。
ไวมาก ระวังจ้า
เออ
โห เท่มาก
เออ โอ้โห
แบบยิงรวดเดียวให้มันตายให้หมด
สง สงสารหมู่บ้าน
เอาหน้า
ได้รับผลกระทบโดยตรง
หมู่บ้าน
แต่เขามาปกป้องเรานะ
ใช่ บ้านพังไปก่อนชีวิตอยู่ก่อน
你那边清完了，
你不会没劲儿了吧？
才刚热完身。
เจ้าลำบึก เหมือนตัวที่เจอที่นั่นเลย
จริง
其实李欣说的很
เหมือนอีสักเสา
可以不学攻击魔法，但一个队伍绝对
เนี่ยเขาต้องกล้าทำอะไรสักอย่างแหละ ลองดูลูก
所以我小小的变通一下，我不能学，但我能在火云金上铭刻攻击属性呀。火云金鲜艳射线。
โอ้ ทีเดียวได้หมดเลย
游耀哥，
เก่งมาก
你这招也太帅了！
那是，从现在开始，请叫我真正的天才魔法师。
เออไอแสงขาวๆที่มันเข้าเขาคืออะไร
浩辰，怎么了？
我没事，是永恒旋律，它好像在吸收这些死去魔族的灵魂能量，这些能量全都被传输进了永恒之塔里。
แล้วก็มาเข้าพระเอกด้วยอ่ะ
看来永恒之塔就是依靠吸收外界的灵魂能量来维持运转。不过这些能量的一部分会直接转化成我的灵力，起码在镇南关是不用担心灵力消耗的问题了。
团长，我们那边的魔族都解决了，
我们那边也解决了。
人到齐了，我们去杀干净剩下的魔族。出发！
可恶，魔族太多了，快呼叫支援！
绞破喉咙也没人来救你，去死吧！
โอ้ยหนูลูก
สงสาร
แต่คนนั้นที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร ว้าว
太好了，是小杜将军。
เสี่ยวตู้ เสี่ยวตู้
เสี่ยวตู้ ท่านแม่ทัพเหรอ
ท่านแม่ทัพเสี่ยวตู้
小家伙，不用害怕，你可以闭上眼睛。
รักแรกรักแรก
เขาดูทำแบบกำจัดได้ง่ายมาก
โอ้โห
ตัดหัวให้หมด
ยิ่งกว่า
โหดมาก เก่งมาก
ยิ่งกว่าดาวนิน
ไม่อายสะอื้น
ว้าว
ยิ่งกว่าดาวนิน มีซีนพระเอก
หล่อเชีย
ซีนพระเอก
หน้าคมมาก
นี่
猎魔团，没错，我们是前来支援的降级21号猎魔团。
感谢你们的帮助，我是镇南关将领杜泽。
ตู้จือเออ
不客气。现在情况如何？
地面战场的魔族已经快清剿完了，现在只等天锁镇南的消息。我看镇南关之战应该是快结束了。
ไม่ปกติไม่ปกติ อุ้ยสีม่วงม่วงอากาเลสปะเนี่ย
มาแล้วปะเนี่ย
เอ้าอย่าไปจับว้ายโดนใครแล้วปุ๋ยเลยปุ๋ยแบบปุ๋ยเอาเราจะหลบยังไงเยอะเทียว
หลบยังไง
อากาเลสปะจริงด้วย
มาแล้ว
人类还是这么羸弱。
อ้าวซื้อคนอื่นว่ะอุ้ยหน้าเหมือนอากาเลสไปหมด
เออเหมือนคนที่
ระดับ8ซีเตอร์หลี
ไม่ได้เป็นเทพเสาด้วยเหรอว้าย
这力量居然是8阶魔族，这怎么可能？
我可不喜欢抓到处乱跑的老鼠。
คงเป็นพี่น้องกัน
之光。
โอ้ย
โดนกดดันอ๋อ
8阶以上，不都被封锁在天锁镇南里面吗？糟糕！如果让他趁机破开天锁镇南，放出魔神，那镇南关就……
这下就
ง่ายเกินไปไหมเนี่ย
天灵炉。
有趣，应该只有8阶以上才能免疫我的辉月之光。
你休想再杀掉任何人！
哦，是什么给了你一个5阶来挑战8阶的勇气？
当然是我手中的剑。
พระเอกเรานี่มันสุดยอดไปเลย จบปะเนี่ย ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ใช่ไหมครับปีเป้าครับ
จังหวะกำลังพีคเนี่ยมันเป็นอะไร
อ้าวตรง EP เนี้ยเซอร์ไพรส์หลายอย่างมาก
อืม
ตั้งแต่ที่ชัยเอ๋อกลับมา
ด้วยประสาทสัมผัส
แล้วก็
ที่ครบถ้วน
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 แล้วก็เจอ
แม่ทัพ
แม่ทัพตู้
แม่ทัพตู
ตู้เสี่ย้วตู้
แล้วก็อีระดับ 8จะพีคมีอะไรพีคกว่านี้อีกไหม
เออ
EP เดียวเล่นซะ3 ความพีค
สามความพีค
จริง ตอนแรกนึกว่าอากาเลสนะทุกคนหน้าเหมือนกันไปหมดเลย
เนาะ ท่วงท่าอะไรอย่างเงี้ยทรงผม
เออมันเป็นพลังแห่งจันทราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เออ
เออ
แต่วันนี้เขาเป็นแบบระดับ8เองจริงๆก็คือไม่ได้เป็นเสาไหนเลยสิทางนั้นอะใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เนอะ
แต่แสงก็
ไม่รู้
เป็นเทพ
คือม่วงมาเลยนะ
เออ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของแบบเผ่าจันทราอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ
ใช่ อืม
เพราะว่าเขาเป็นพลังแห่งจันทราเหมือนกันอะ
เอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่า
เนาะแต่รู้สึกประทับใจที่ชัยเอิดฟื้นฟูแล้วก็กลับมาแบบ
อืม อย่างเต็มกำแบบ
ใช่ กลับมาฟอร์ม
100%
ใช่
ทีมได้ทันเวลาพอดี
แล้วก็พอมีปุ๊บก็คือเหมือนกันเป็นการผนึกกำลังต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่ง
อืมผนึกของเทพ
จริง
ช่วยแบบคู่ตัวเองได้แบบเขาเรียกว่าไงอะส่งเสริมกันและกัน
ดีมาก
ใช
เนาะ
อยู่ด้ว่ยกันแล้วคือแบบมีแต่ความปังอะเนาะ
ความแข็งแกร่งเลย
ใช่ แล้วพอได้มาเจอกับ
อืม
ท่าน
เสี่ยว
แม่
เสี่ยว
ตู้เหรอ
เสือตู้
ตู้ เก่งมาก
เก่งมาก
เออยิ่งกว่าดาวนิน
เขาแบบไวมากอะทุกคน
เขา จริงที่แบบว่าปาดคอแบบ
เออ360องศา
จริง
ขาดครึ่งแบบรอบวง
แล้วเขามีความเท่นะแบบว่าอุ้มเจ้าเด็กน้อยแล้วก็ต่อสู้ได้
ใช่ซีนเท่ซีนเท่
จริง
เออมีซีนให้จดจำ
แต่อีระดับ8เนี่ย
จริง
เวอร์มาก
เวอร์มากซีนเปิดตัว
มึงอีเม็ดเม็ดนั่นก็คือแค่โปรยโปรยโปรยคนก็ตุยหมด
จริง
หายเป็นตุ้ม
เลย
เม็ดนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไข่มุกก็คือ
เออ
ติดคอ
ติดคอเพราะว่าใหญ่มากเส้นผ่า รัศมีใหญ่มาก
ใช่โอ๊ย
จริง
ตอนแรกก็ ไม่เหนื่อย
อืม
มากเท่าไหร่ EP นี้
แต่ก็
แต่ก็เหนื่อย
แต่ก็เหนื่อย <laughs> เพราะว่ากั้นอยู่ทุกคนแบบลุ้นแบบกั้นกลั้นอยู่
ใช่ทุกคน
คือเอาตรงถ้าเกิดว่าเราเป็น ชาวบ้านในหมู่บ้านเจิ้นหนานน่ะมึงหลบยังไง
อืม
จริง
อีเม็ดนั้นน่ะนึกออกปะอยู่
เยอะมาก
สมมติว่า
อยู่คู่แผ่นดินนี้
เราจะไปหลบในบ้านโดนบ้านเราก็พังกลางล้มเราก็พังแล้วก็ระเบิดหลบยังไงก่อน
อืมพัง พัง มาเพื่อทำลายเท่านั้น
มาเพื่อทำไมเท่านั้น แล้วบ้านกูก็คือพังหนักก็ไปใหญ่
อืมใช่
อืม
กูจะทำอะไรก็พังหมด
เออแต่ว่าอีศูนย์ตัวแดงๆนี่เหมือนอีเสาเลยเนาะ
ใช่
มันคล้ายๆ
ก็เลยนั่นแหละ น่าจะนั่นแหละ ทุกคนก็เดี๋ยวต้องรอดูแหละ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะ แล้วพระเอกเราก็รู้สึกแบบไม่กลัว
อืม
ไม่กลัวหรอก
เออ
เออ แสดงว่าเขาต้องมีความมั่นใจอะไรบางอย่างว่าเขาจะสามารถผ่านไปได้นะ
อะไรบางอย่าง
สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือว่า อีระดับ8บอกว่าไม่เคยมีถ้าเกิดว่าคนที่จะมาป้องกันเม็ดของมันได้อะจะต้องเป็นระดับ8ขึ้นไปแต่ว่า
อืม
ไม่เคยมีใคร
ไม่
ไม่เคยมีใคร
กล้า
เคยมีใครกล้าแต่ลูกเราได้ลูกเราระดับ5แต่ได้
กล้า
ได้ ต้องมีอะไรพิเศษ
ต้อง มีอะไรที่สามารถที่จะปะทะกันได้อย่างสมน้ำสมเนื้อแน่นอน
จริง
เนาะ
พระเอกเราคือแบบ เก่งอะแล้วก็มีความเป็นพระเอกแบบสูงมากเนาะ
จริง
ตื่นเต้นกับทุก การแบบว่าการต่อสู้ของเขาอะ
ใช่
มันได้เห็นอะไรใหม่
มันจะมีอะไรพีคกว่านี้อีกไหมทุกคน
ๆมีแน่นอน การเดินทางยังอีกยาวไกลมากๆนะ
ใช่ นะคะ
ต้องมารอดูกันต่อไป
รอลุ้นกันใน
นะคะทุกคน
EP หน้านะคะทุกคน
ใช่จ้า
วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย